อยู่ที่ GRAVITA ร้านดังจากบางแสนครับผม สวัสดีครับโอ๊ต
สวัสดีครับสวัสดีครับสำหรับผมนะครับผมว่า ลายนี้ครับปลาวาฬ ชั่วโมงนี้นะครับลายนี้ยากสุด
เอ้ยลายประมาณเฮ้ยวาด1 ชั่วโมงเลยเหรอ
หมายถึงว่าชั่วโมงนี้ครับชั่วโมงนี้
อ๋อชั่วโมงนี้
<laughs> ลายนี้ยากสุด
นี่ถ้าใครอยากมาให้แบบวาดลายนะ มาหมุนได้นะ มาเสี่ยงดวงอย่างนี้นะ
อ่าใช่ฮะ
ลายนี้ยากสุดใช่ไหมครับ
ลองดู
อยากได้นะ
ใช่ครับ
โอเคนะ อึ๊บ เฮ้ย ร้านน่ารักมากฟุ้งฟริ้งนะครับ มีกาแฟคั่วเองด้วย มาเจอกันได้ที่พาชั่นระยองนะครับ ทีมงานคุณภาพตี 3 <laughs> เดี๋ยววันนี้เราจะได้ดูวาฬบางแสนพ่นน้ำนะครับ เฮ้ย พิชเชอร์คู่ใจนะครับ ว้าววันนี้แต่งตัวน่ารักที่สุดในงานแล้วล่ะ <laughs> เฮ้ยก็ยังงงอยู่ว่ามันจะออกวาฬยังไงวะ มาดูกัน ยาวๆ ว้าว มาลุ้นกันนะ มันเหมือน ปีกหรือว่าเหมือนใบไม้อะไรสักอย่างเนาะ มันจะออกวาฬยังไงเนาะ ค่อยๆหยอดไปเรื่อยๆ ใครอ่ะ ตอนนี้ดูยังไงก็ยังไม่ใช่วาฬนะครับเนี่ย แต่เริ่มมีลวดลายแล้ว นี่ ใครเคยวาดลายวาฬนะครับ บอกหน่อยมันวาฬยังไงเนี่ย ว้าว นิ่งมาก เฮ้ย ยังไงอ่ะ เฮ้ย ต้องจับหัวมาอย่างนี้ถึงรู้จะรู้ว่าเฮ้ยมันเป็นวาฬนี่ไงนี่ไง นี่พ่นน้ำพ่นน้ำเอ้
อ่าใช่ครับ
ยเท่ได้แล้วครับ ไม่กล้ากินเลยทุกคน ตัวนี้เป็นเมล็ดลาวบราซิลนะครับ น้องวาฬพ่นน้ำ
ใช่ครับ
ให้ชื่อน้องวาฬบางแสนแล้วกัน
วันบางแสน
ไม่ต้องเติมน้ำตาลเลยอ่ะ ลูกอมช็อกโกแลต ลูกอมช็อกโกแลตมีความมันๆหน่อยๆอ๋อหวาน
อ่าใช่ครับ
steam นมได้หวาน
ครับ
แวะมาได้ครับพรุ่งนี้อีกวันเดียวเนี่ย GRAVITA นะครับ ร้านดังจากบางแสนหนึ่งเลยนะ
ขอบคุณครับ World Latte Art Battle
World Latte Art Battle จากที่ไหน
ที่ประเทศเกาหลีครับ
ว้าวเนี่ยแวะมานะคร
ขอบัคุณครับ
บ